The Mat Sukhumvit ร้อยหนึ่งทับหนึ่ง คอนโดมิเนียมแต่งครบ พร้อมอยู่ ทำเลใจกลางปุณณวิถี ย่านที่กำลังเป็น Start-up Hub ของคนรุ่นใหม่ ห้องสตูดิโอ ฟังก์ชันครบ แบ่งเป็นสัดส่วน เมื่อเราเข้ามาเราจะเจอกับห้องครัวแบบปิด ป้องกันกลิ่นปรุงอาหารไม่ให้ฟุ้งกระจายไปยังส่วนพักผ่อน โดยโครงการติดตั้งเคาน์เตอร์ครัว พร้อมด้วยเตาไฟฟ้า ฮูดดูดควัน และซิงค์ล้างจาน ใกล้ๆกันเป็นห้องน้ำที่แบ่งส่วนเปียกและส่วนแห้งเอาไว้แล้ว เพื่อการใช้งานที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น ในส่วนห้องนอนและห้องนั่งเล่น เป็นแบบ share space ร่วมกัน ทำให้ภาพรวมพื้นที่ใช้สอยกว้าง อีกทั้งยังได้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาอย่างทั่วถึง ส่วนเฟอร์นิเจอร์ตกแต่ง ทางโครงการเตรียมให้พร้อมอยู่ ไม่ว่าจะเป็นฐานเตียง ห้า ฟุต พร้อมลิ้นชักเก็บของ ตู้เสื้อผ้า ชั้นวางทีวี และโซฟา ตอนนี้เราอยู่กันในห้อง One Bedroom กับ Layout ที่แยกเป็นสัดส่วน พอเปิดเข้ามาด้านในจะเจอกับห้องนั่งเล่นที่กว้างสบาย วางโซฟาสองที่นั่งและชั้นวางทีวีได้อย่างสวยงาม สร้างโมเมนต์แห่งการพักผ่อนได้เป็นอย่างดี ส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำ ติดตั้งสุขภัณฑ์อเมริกันสแตนดาร์ด ใกล้ๆกันเป็นห้องนอน มาพร้อมเตียง ห้า ฟุต ตู้เสื้อผ้า และโต๊ะเครื่องแป้งแบบ built-in ให้เรียบร้อย ส่วนห้องครัวแบ่งเป็นสัดส่วนด้วยกระจกบานสไลด์สามบานใหญ่ๆ แถมยังติดระเบียงด้วย ทำให้มั่นใจว่าไร้กลิ่นกวนใจอย่างแน่นอน และพื้นที่ตรงนี้เรายังสามารถวางโต๊ะทานข้าวแบบสองที่นั่งได้ด้วย One Bedroom Plus เป็นไซส์ห้องที่เหมาะกับการอยู่อาศัย หนึ่งถึงสอง คนแบบสบายๆ ห้องนั่งเล่นของ type นี้จะเชื่อมไปกับโซนรับประทานอาหาร เรียกได้ว่าทานไปดูทีวีไปแบบเพลินๆ ข้างๆกันก็เป็นครัว ซึ่งโครงการกั้นไว้เป็นสัดส่วน ถัดเข้าไปคือห้องนอน ดีไซน์ประตูเป็นแบบบานสไลด์ เพื่อให้โซนห้องนั่งเล่นได้รับแสงธรรมชาติด้วย และทำให้ห้องดูกว้างขึ้นไปอีก สามารถวางเตียง ห้า ฟุต พร้อมกับชั้นวางของปลายเตียงได้ โดยที่ยังมีสเปซทางเดินเหลือๆ ส่วนสุดท้ายที่เป็นไฮไลท์ของห้องนี้คือห้องอเนกประสงค์ ซึ่งสามารถตกแต่งเป็นห้องนอนเสริม ห้องทำงาน หรือห้องแต่งตัว เรียกได้ว่าอยากได้โมเมนต์แบบไหนก็ได้ทั้งนั้น ห้องใหญ่ พื้นที่เยอะต้องยกให้ two bedroom โถงห้องนั่งเล่นกว้าง วางโซฟาสามที่นั่ง พร้อมโต๊ะกลางได้สบายๆ โซนนี้ยังโปร่งสบายเป็นพิเศษ เพราะอยู่ติดระเบียง รับแสงธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ ถัดมาตรงนี้ เราสามารถวางโต๊ะทานอาหารแบบหกที่นั่งได้ จะเป็นโมเมนต์ครอบครัวรวมตัวกัน หรือชวนเพื่อนๆมาปาร์ตี้แบบส่วนตัวก็ได้ทั้งนั้น และ layout ใกล้ๆกัน ก็ยังเป็นห้องครัวแบบปิด ที่มีหน้าต่างช่วยระบายกลิ่นอีกทางหนึ่ง ห้อง Master Bedroom ค่อนข้างใหญ่ วางเตียง King Size โดยไม่อึดอัด และยังมาพร้อมห้องน้ำในตัว ทั้งสะดวกและเป็นส่วนตัว ส่วนห้องนอนที่สองก็มีขนาดกว้าง บิวตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งแล้ว ก็ยังมีสเปซเหลือให้ตกแต่งอีก
สำหรับใครที่สนใจสามารถนัดหมายเข้ามาชมโครงการ พร้อมรับข้อเสนอพิเศษได้ทุกวัน แล้วมาสร้างโมเมนต์ดีๆ ให้กับทุกจังหวะของชีวิตที่ The Matt Sukhumvit ร้อยหนึ่งทับหนึ่งนะคะ